อีหล่ามาหาอ้ายติ น้องแก้วมุกดา แม่คูณ แม่คูณ ถอยลูกถอย ไปเลยแม่คูณ แม่คูณ น้องเพิ่นได้ 2 มื้อแล้วจ้ะ ควายน้อย 2 มื้อ เบิ่งเพิ่นมาหาอ้าย ลื่นกันบ่ค่ะ อ้ายเพิ่นน่าจะ 10 มื้อแล้วค่ะนี่ พี่มังกรทอง เบิ่งสาวแก้วมุกดาจ้า น้องแก้วมุกดา ไปหยังนั่นน่ะ ไปทั่วแท้ลูก แม่เพิ่นกะฮ้องแพงลูกเนี่ย เบิ่ง ไป จับ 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 อ่ะ มังกรทองเรียกน้องหน่อย มังกรทอง มังกรทอง อ้ายเพิ่นสูงเข้าเน่าแล้วจ้ะ เบิ่งใส่กัน <laughs> แพงหลาย แม่คูณนี่ก็เก่งเด้ ลักออกลูกเอง บ่มีอาการจิ่มบวม ท้องลง นมตึงอิหยังเลยค่ะ คลอดเสย โตที่เฮาบ่ได้เฝ้าบ่ได้รอ เขากลับคลอดเอง ถือว่าเก่งค่ะ ฮ้ายหลายลูก แม่คูณ ไม่เอา อ้ายมังกรทอง เล่นกับน้องติลูก หึ เล่นกับน้องเหรอครับ มาเล่นกับแม่ก่อน มึงแม่เพิ่นเลียดีหลายจ้ะ โอ้ย บักหล่า หัวเปียกเบิด น้ำนมถึกเนอะลูก เอาแม่คูณ แม่คูณกะเลียจัง พูนซับ สูงเบิ่งท้าย พุ้นน่ะจ้ะ แข้งขาลาวยาวเลยจ้ะ พุ้น ยาวยาวแฮงจ้ะ เป็นควายน้อยที่สูงหลายจ้ะ ขาท้าย แม่ว่า 80 กว่าละนี่ เบิ่งน้องเพิ่น แก้วมุกดา อีหล่าฮู้จักหยังไปลูก หึ อีหล่าฮู้จักหยังหรือยัง ไปหาแม่ไป แม่แพงได้ลูกไป แม่แพง แม่แพงลูกสาว ไป ไปหาแม่ไปลูกไป ไปหาแม่แล้ว แก้วมุกดา <laughs> แม่ แม่ <laughs> นำแม่มา มาพี้มา แม่ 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 <laughs> อ้าย คือเว้าง่ายแท้สัว อายุ เออ นี่ แก้วมุกดา แม่ แม่ มานี่มาลูก ยาวอยู่จ้ะ เกิดมามื้อแรกสั้นแฮงแม่พี่น้อง นี่ แม่คูณเพิ่นเป็น อีหล่าอย่าเข้าไปลูก เข้าไปบ่ได้ กลับแล้วลูก กลับ กลับไปหาแม่หนูเดี๋ยวนี้ กลับไป แม่หนูให้ กลับไปเดี๋ยวนี้ ไม่เอาลูก ไม่เอา